331 รหัสความอร่อย เวลา Maetom จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกิ๋น แล้วบ่มีต๋าจั้งตวงวัด Maetom จะใจ๊สูตรนี้เจ้า มะนาว 3 น้ำป๋า 3 น้ำต๋าล 1 ปริมาณพริก กระเทียม ฮากผักป้อม ใส่ได้ต๋ามต้องก๋าน ใจ๊อะหยังตวงน้ำมะนาว ก็หื้อใจ๊อันนั้นตวงน้ำป๋ากับน้ำต๋าลตวย วันนี้ Maetom ทำสองสูตร ใส่น้ำมะนาว 6 ทัพพี น้ำต๋าลทราย 2 ทัพพี เอาแบบเปียงๆ นะเจ้า บ่พูน สำหรับผงชูรส อันนี้ใส่ต๋ามชอบเลยเจ้า เฮาจะปั่นพริก กระเทียม ฮากผักป้อม กับน้ำมะนาว แล้วก็น้ำต๋าล หื้อละเอียด แล้วก็หื้อละลายก่อน แต่ถ้าโถปั่นของใผใหญ่ ก็หื้อใส่น้ำป๋าไปได้เลยนะเจ้า จ๋ำไว้ว่าใส่น้ำมะนาวเต้าใดก็หื้อใส่น้ำป๋าเต้าอั้น ใจ๊น้ำป๋าแท้อย่างดีนะเจ้า ถึงจะลำ สำหรับใผตี้ชอบแบบเปรี้ยวๆ นะเจ้า สามารถลดปริมาณน้ำป๋าลงหน้อยนึ่งได้ เต้าอี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำจิ้มซีฟู้ด สูตรนี้จ๋ำง่ายขนาดเลยนะเจ้า 331 อยากจะทำนักเต้าใดก็คูณสูตรเข้าไปได้เลยเจ้า ไปละ แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า